อย่างหนึ่งที่สำคัญนะของคนที่อายุ 50 ปีขึ้นไปเนี่ยก็คือปวดต้นคอ อาการปวดต้นคอเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดอายุ 50 ปีเนี่ยมันจะมีปัญหาจากหมอนรองกระดูกคอมันเสื่อม ซึ่งปกติเนี่ยหมอนรองกระดูกคอเนี่ยมันจะมี 2 ชั้น ชั้นในกับชั้นนอก ที่ว่ามันเสื่อมเนี่ยคือปริมาณน้ำของหมอนเนี่ยมันจะลดลง พอลดลงปุ๊บเนี่ยมันเลยทำให้มีการเคลื่อนของหมอนรองกระดูกเนี่ยออกมากดเส้นประสาทได้นั่นเลยทำให้ อาจจะมีปวดมีชา อันที่ 2 คือกระดูกข้อต่อตรงนี้มันอักเสบนะ โดยรวมเนี่ยเลยทำให้ช่องทางเดินประสาทตรงนี้แคบ พอแคบปุ๊บมันเลยกดเส้นประสาท พอกดเส้นประสาทปุ๊บตรงนี้มันเป็นรากประสาทที่เลี้ยงตรงคอบ่าไหล่แล้วก็แขนตรงนี้เพราะฉะนั้นเวลาถ้าเกิดมีการกดเนี่ยคนไข้จะมีปวดต้นคอ บางทีปวดขึ้นศีรษะ แล้วก็ร้าวลงสะบักหลัง แล้วก็ร้าวลงแขน เวลาเส้นประสาทโดนกดมีการปวด มีชา มีอ่อนแรง 3 เรื่องนะเนี่ยมาดูรายนี้นะ พอเอ็กซเรย์ปกติเนี่ยหมอนรองกระดูกถ้าเกิดดีเนี่ยมันจะมีช่องว่างแบบนี้ดีไม่มีปัญหา แต่ตอนนี้ช่องนี้มันหายไปเลยมันทรุดลงมา ตรงนี้ทรุดลงมานะมันเลยทำให้มีการเคลื่อนแล้วก็มีกระดูกงอกเนี่ยไปกดเส้นประสาทอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ อันนี้ 2 3 4 5 6 กับ 6 7 นะ เป็น 2 ช่องนะนั่นเกิดว่ามันมีการอักเสบของรากประสาทเนี่ย เดี๋ยวเราจะฉีดยารอบๆรากเส้นประสาทเพื่อลดการอักเสบนะครับ อันนี้ 1 อันที่ 2 ก็คือ ทานยาเป็นครั้งคราว อันที่ 3 ก็คือการปรับพฤติกรรมเลยเนาะ พฤติกรรมที่ต้องระวังเลยนะ คือห้ามไปแหงนศีรษะเยอะ 1 ห้ามไปยกของหนัก แล้วก็อันที่ 3 คือห้ามใช้หมอนเกิน 3 นิ้วนะครับ